สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fairy Tale Tarot เทพนิยายทำนายรักอีกครั้งนะคะ กับคลิปนี้นะ หวังว่าทุกคนจะมารอกันที่หน้าท้องพระโรงเหมือนเคยนะคะ มากดไลค์กด Subscribe และแชร์เพื่อนๆกันนะคะ ใครที่หลงเข้ามาใหม่นะคะ อย่าลืมจูนกับ Channel นี้ให้ติดนะคะ เวลามาอ่านไพ่ครั้งไหนก็จะได้รู้สึกว่าเอ้ยนี่มันกองของฉัน นี่มันกองของฉัน อะไรประมาณนี้นะคะ จูนกับซิสให้ติดนะ มาดู 3 ตัวเลือกในวันนี้กับหัวข้อของเราก็คือว่า ตอนนี้เขารู้สึกกับเรายังไงนะคะ ไปดูกันตัวเลือกที่ 1 ไพ่ใบนี้ เอลซ่ามาเองนะคะ อ่านไพ่โดยซิซ่านะคะ ตัวเลือกที่ 2 นะคะ ตัวเลือกที่ 3 ชอบไปไหนน่ารักน่ารักสนุกสนุกนะคะ เล่นไพ่ทำนายรักของ channel นี้เลือกได้แล้วไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ การอ่านไพ่ต่อเนื่องให้กับประชากรแสนรักพลเมืองแสนรักของซิสนะคะ เพื่อนๆที่สนับสนุน channel ไว้นะ มาดูการอ่านไพ่ต่อเนื่องกับกองนี้ซิสมีความรู้สึกว่าเรามาดูต่อกันในเรื่องของคำแนะนำนะคะสำหรับตัวคุณว่าคุณจะดีลกับคนคนนี้ยังไง คุณจะดีลกับคนที่คุณถามถึงนี้ยังไงดีไพ่ออกมาแล้วนะ Something to surprise yourself ซิสคิดว่าคุณต้องคิดต่างแสดงออกที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ เหมือนแบบทำอะไรใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะ คุณอาจจะไม่เคยทำแบบนี้ คุณอาจจะไม่เคยแอคแบบนี้ คุณอาจจะไม่เคยคิดแบบนี้ หรือคุณไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเนี่ย คุณลองเปลี่ยนทัศนคติหรือเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองนะคะทำอะไรที่มันแตกต่างไปจากเดิม จากที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้หรอกเราไม่ใช่คนอย่างนี้ เราไม่ได้เป็นคนแบบนี้ for example ยกตัวอย่างเช่นนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบง้อใครก็ลองง้อดูก่อน หรือถ้าคุณเป็นคนที่ง้อเขาทุกครั้งเลย ง้อเขาทุกครั้งเลย แบบกลัวเขาจะขาดเราไปหรือกลัวจะขาดเขาไม่ได้เนี่ย คุณลองทำใหม่ในสิ่งที่ตรงข้ามจากสิ่งที่คุณเคยเป็นนะคะ ก็คือนิ่งๆดูบ้าง อดทนให้มากกว่าเขาดูบ้างนะ เขาจะได้รู้สึกว่าเอ้ย เดาเราไม่ถูกนะ อย่าให้เขาเดาเราได้ เดี๋ยวความสัมพันธ์มันจะดูจืดชืดจนเกินไปว่า เราก็ต้องง้อเขาทุกครั้งต่อไปอะไรแบบนี้นะ ให้คุณลองเปลี่ยนแปลงตัวเอง เช่นอะคุณเป็นคนชอบแต่งตัวเซ็กซี่แบบเย้ายวนสุดฤทธิ์อะไรเงี้ย คุณลองแต่งตัวแบบ smart smart ดูเป็นแบบกระมิดกระเมียน ดูแบบ look cool เท่ๆ แบบนิ่งๆ ดูซิว่าอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ที่มันไม่ใช่เราลองเปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนทัศนคติ เปลี่ยนความคิดของเรานะคะซิสว่ามันจะนำความสีสันเข้ามาให้กับ relationship นี้หรือความสัมพันธ์นี้นะ เขาบอกว่า ให้ยอม ให้ฟันของแดกูล่าตัวเนี้ยมันกัดกินหัวใจคุณดูซิก็เหมือนกับว่าคุณกล้าหน่อยกล้าเปิดใจให้ความรักเข้ามาหากล้าเปิดใจให้กับความรักแบบไม่มีเงื่อนไขอะบางทีความรักมันก็ต้องเจ็บนะถ้ามัวแต่กลัวว่าเราจะเจ็บเมื่อไหร่เราจะรักเป็นสักทีหรือมัวแต่กัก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 อยู่แบบนี้อะไรเงี้ยนะคะก็ลองทำชีวิตให้มันเป็นอิสระนะอยากรักก็รักเลยเจ็บก็ว่ากันอีกทีนึงอะไรเงี้ยอกหักมันเป็นกันทุกคนมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะนะเหมือนเป็น แบบฝึกหัด ที่ ข้อสอบที่นักเรียนต้องผ่านกันทุกคนถึงจะจบป.6 อะไรแบบนี้นะ <laughs> อกหักเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะไม่ต้องกลัวว่าจะเสียใจนะ เปิดใจรักดู และอะไรที่คุณปรารถนาในชีวิตหรือในความสัมพันธ์นี้นะ คุณต้องมั่นคงในอารมณ์ให้มากมั่นคงในความคิดในความรู้สึกของคุณให้มากเหมือนกับว่าไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆนะคะไม่ว่าลมพายุจะพัดโหมกระหน่ำเข้ามาหรือคำพูดคนจะพัดเข้ามาคุณต้องแบบ เชื่อมั่นในความรักของตัวเองหรือเชื่อมั่นในคนของเราหรือเชื่อมั่นในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณถึงจะ พาความสัมพันธ์นี้ไปจนถึง ความสำเร็จหรือประสบความสำเร็จได้นะโอเคนี่คือสิ่งที่ซิสอยากจะให้คำแนะนำกับคุณวันนี้นะจบแล้วค่ะสำหรับการอ่านไพ่ต่อเนื่องให้กับเพื่อนๆที่ Support Channel เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ซิสไปก่อนสวัสดีค่ะ ตัวเลือกนี้นะคะที่คุณเลือกเอาไว้นะมาเป็นการอ่านไพ่ต่อเนื่องขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุน Channel นะคะ คำตอบนะคะที่แบบว่าคุณจะทำยังไงให้กับความสัมพันธ์นี้ดีนะคำแนะนำไพ่ออกมาแล้วนะ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองบ้างนะว่าตัวเองเนี่ยมีดีพอมีเรื่องที่มันแบบ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบตัวเองกับใครเราก็เจ๋งอะใช้คำนั้นอะเราก็มีความเจ๋งในตัวเองเราก็มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์ชาวบ้านเขาได้หรือคนรักของเราได้คือเราก็ ไม่ธรรมดาต้องมั่นใจในตัวเองหน่อยว่าเราก็มีดีมีค่าพอนะคะไพ่ใบนี้บอกให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ อะไรอะไรที่มันเคยเป็นเรื่องเดิมๆเดิมๆเนี่ยคุณอาจจะต้องจับมือกันแล้วทำอะไรใหม่ๆให้กับความสัมพันธ์บ้างนะมันจะได้ดูมีสีสันดูมีทางออกดูมีตัวเลือกแล้วก็ทำอะไรให้มันแบบสบายๆนะ ซิสมีความรู้สึกว่าไพ่ใบนี้ออกมาพร้อมกัน Life is a carnival Reveal in the ride ก็เหมือนกับว่าคุณ enjoy ไปกับความสัมพันธ์นะคะอย่าไปซีเรียสมากอาจจะทำอะไรที่มันเหมือนกับว่า คุณอาจจะเครียดเกินไป หรือคุณอาจจะคาดหวังว่าจะต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่ง หรือว่าต้องสร้างบ้านก่อนต้องสร้างบ้านก่อนอะไรเงี้ย ก็คืออย่าไปคาดหวังกับความสัมพันธ์มากขนาดนั้น คือเหมือนกับว่าไปมันเรื่อยๆนะ ยังไม่มีรถก็ขึ้นรถไฟไปเที่ยวกัน ยังไม่มีบ้านก็แบบเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กันไปก่อนก็ได้ ก็คือ enjoy ความสัมพันธ์ ในบริบทที่พวกคุณกำลังเป็นกันอยู่นะคะ แล้วก็ พยายามมีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้น มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็มั่นใจสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะ แล้วก็มั่นใจในตัวเองว่า เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆร่วมกันได้กับคู่ของคุณนะคะ อย่าไปแบบ คาดคั้นเอากับสิ่งที่มันยังไม่เกิดหรือความ perfect ที่มันจะมีรอบๆองค์ประกอบต่างๆในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันไม่จำเป็นต้อง perfect ไปซะทุกอย่าง แต่คุณสามารถสร้างความสุขจากสิ่งที่คุณมีอยู่ณเวลานี้ได้แล้วนะ ประมาณนั้น enjoy the ride ประมาณนั้นนะคะ โอเค นั่นคือคำแนะนำที่ซิสพอจะให้คุณได้จากการอ่านไพ่ตรงนี้นะ ขอบคุณมากๆนะคะที่สนับสนุน channel แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย การอ่านไพ่ต่อเนื่องให้กับเพื่อนกลุ่มนี้นะคะ มาดูกัน เรื่องราวของคุณมีคำแนะนำยังไงที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปได้ด้วยดีนะคะ ไพ่บอกอะไรออกมาบ้าง ซิสเปิดไว้ให้แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้บอกคุณว่านะ ให้ดูแล take care ตัวเองดีๆนะคะ ให้คุณมีความสุข ให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะ มันจะเป็นบ่อเกิดให้กับพลังงานดีๆให้กับชีวิตของคุณเนี่ย ดูซีเซ็กซี่อยู่บนหลังตัวอะไรเนี่ย ก็คือกินน้อยๆ ออกกำลังกายเยอะๆ แล้วก็ดูแลตัวเองให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องฟูมฟักบำรุงตัวเอง อย่าปล่อยให้ตัวเองโทรม อย่าปล่อยให้ตัวเอง เขาเรียกว่าอะไรอะ อ่อนแอ หรือคิดมาก หรือแบบดู ไม่สบายอะไรแบบนี้นะคะ คุณต้องลุกขึ้นมาดูแล take care ตัวเองให้ดีๆนะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ผิวพรรณ หุ่นเหิน ประมาณนี้นะ มันก็จะมีผลให้กับอารมณ์ความรู้สึกของคุณที่จะมีต่อความสัมพันธ์นี้ คืออย่ามัวแต่เสียเวลาไปนอย เอาเวลาที่นอย เอาเวลาที่คอย เอาเวลาที่ท้อแท้เนี่ยไปออกกำลังกาย หรือไปทำอาหารดีๆกินนะคะ ดูแล take care ให้ใส่ใจกับตัวเอง มากกว่าที่จะเอาเวลาไปกังวลใจกับความสัมพันธ์นะ เนี่ย แล้วก็ทำอะไรก็ได้ที่ให้ทำให้คุณมีพลังงานความรู้สึกดีๆนะคะ เวลาไหนที่เขาโทรมาคุยกับคุณ หรือเวลาไหนที่เขา ทักทายคุณมาแชทกับคุณมา คุณจะได้มีบรรยากาศความรักความรู้สึกดีๆให้กับเขา มันทำให้เขาอยากจะคุยกับคุณ มันทำให้เขาอยากจะสื่อสารกับคุณต่อไป ไม่ทำให้เขาหนักใจอะไรประมาณเนี้ย มันก็เหมือนกับว่าคุณมีความสุขคุณก็จะทำให้เขามีความสุขด้วยนะ มันเป็นเรื่องของ spiritual มันเป็นไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ความรักการสื่อสารกันธรรมดา ถ้าเรารู้สึกดีต่อตัวเอง เรามีความสุข เราแฮปปี้ เรา Healthy หรือแข็งแรงดีนะ คู่ของเราหรือคนที่คุยกับเราเนี่ยก็จะมีความสุขไปด้วยนะ รับรู้พลังงานนั้นไปได้ด้วยนะ เห็นไหม คุณปล่อยวางได้นะคะ กับความรักความสัมพันธ์เนี้ยว่าอย่าไปเครียดกับมันมากนะ เหมือนกับว่า อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปด้วยความวิตกกังวลน่ะ แต่ให้คุณมีความสุขทุกๆนาทีทุกๆเวลาที่มีเขาอยู่ ที่ได้คุยกับเขา ที่ได้รู้ว่าเขายังอยู่กับเรา ที่ได้รู้ว่าเขายังมีใจให้กับเราอ่ะ โดยที่ไม่ต้องไป คิดมากคิดหมายถึง2ปีข้างหน้า 3ปีข้างหน้า 10ปีข้างหน้า ประมาณว่าอย่าปล่อยให้เวลามันผ่านไปโดยที่คุณไม่ รู้สึกว่า ไม่ enjoy กับมันเต็มที่อ่ะ enjoy กับมันเต็มที่ไปเลยค่ะ ในวันนี้ในเวลานี้ที่ได้คุยที่ได้มีเขาอยู่นะ โอเค จบแล้วสำหรับเพื่อนกลุ่มนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ support channel แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้พระมเหสีไปก่อนนะเพคะ บ๊ายบาย